มารัตไม่ หมิงหยางใช่ บอสชาตรีไม่ได้กล่าวไว้ แฟนมวยร้องหามารัตเมื่อไหร่จะได้ดูมารัตขึ้นชก หลังจากที่ทาง ONE Championship ประกบให้ตะวันฉายเจอหมิงหยาง ดาวรุ่งจากประเทศจีน แล้วเมื่อไหร่มารัตจะมีคิว แฟนมวยอยากเห็นตะวันฉายเจอของจริง มารัต กิกกอเรียน คือด่านทดสอบที่แท้จริงของตะวันฉายว่าจะรอดหรือไม่รอดในคิกบ็อกซิ่ง หลังจากที่ทาง ONE Championship นะครับ ได้ประกาศการชกมวยคิกบ็อกซิ่งระหว่างตะวันฉายกับหมิงหยางนักมวยจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าสิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดในเรื่องของการคาดเดาต่างๆ นานาว่าตะวันฉายนั้นหลังจากที่ถูกมาซาฮากิโนฮิริน็อกในยกที่ 3 แล้วนั้นเนี่ย เจ้าตัวจะมาชกในกติกาไหน จะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง ในที่สุดนะครับ ตะวันฉายนั้นก็มีความตั้งใจแน่แน่วในการที่จะลุยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเหมือนเจ้าตัวนั้นอยากจะแก้ตัวนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพราะถ้าเกิดว่าใครฟังสัมภาษณ์ของตะวันฉายนั้น ตะวันฉายก็บอกอยู่ตลอดนะครับว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยอยากจะมีโอกาสเป็นแชมป์2กติกา อยากเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝันเป็นจริงแล้วนะครับในกติกามวยไทย และเจ้าตัวนั้นอยากจะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งและทาง ONE Championship ก็เหมือนจะปูทางให้นะครับ ก่อนที่จะไปสะดุดที่มาซาฮากิโนฮิริทำให้ตะวันฉายนั้นไปไม่ถึงฝั่งแทนที่จะได้เป็นแชมป์เฉพาะกาลนะครับ และเจอกับซูเปอร์บอนกลายเป็นมาซาฮากิโนฮิริเจอกับซูเปอร์บอนและตะวันฉายเองนั้นก็ต้องมาทำฟอร์มใหม่นะครับ และเจ้าตัวเดียวมุ่งมั่นกับกติกาคิกบ็อกซิ่งมากๆ เหมือนต้องการที่จะกู้ศรัทธานะครับ เหมือนต้องการที่จะให้แฟนมวยนั้นยอมรับให้ได้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้นะครับ และทาง ONE Championship เนี่ยก็จัดให้เจอกับหมิงหยางเพื่อเป็นการทดสอบว่าตะวันฉายนั้นไหวหรือเปล่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพราะถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนั้นยังคงพ่ายแพ้ให้กับหมิงหยางอีกนั้นเนี่ยก็คงต้องพับแผนในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เพราะหมิงหยางเนี่ยก็ต้องบอกตามความเป็นจริงนะครับว่าถือว่ายังเป็นตัวกลางๆนะครับระดับเกรด C เกรด B ยังไม่ถึงพวกมารัต กิกกอเรียนเสียด้วยซ้ำไปหากแพ้หมิงหยางอีกนะครับคงต้องไปลุยเพียงแค่กติกามวยไทยอย่างเดียว ซึ่งหมิงหยางเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ อย่างน้อยคู่ต่อสู้คนนี้เนี่ยก็ดูสมน้ำสมเนื้อกับตะวันฉาย และตะวันฉายนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่แสลงนะครับกับนักมวยจีนอยู่แล้ว เพราะในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยตะวันฉายเคยถูกนักมวยจีนน็อกนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยน่าจะอายุประมาณ 19-20 ปีนะครับซึ่งระยะเวลาก็ผ่านมา 5-6 ปีแล้วในไฟท์คิกบ็อกซิ่งที่เดินทางไปชกในประเทศจีน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตะวันฉายก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวนะครับค่อนข้างที่จะประมาทเสียด้วยซ้ำไปเมื่อไปเจอกับนักมวยจีนนะครับที่ในเรื่องของเวทน้ำหนักเนี่ย ได้เปรียบนะครับ เพราะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยจึงทำให้พ่ายแพ้น็อกไป หรือแม้แต่กระทั่งในไฟต์ที่เจอกับมาซาฮากิโนฮิริ หลักๆ แล้วนั้นเนี่ยตะวันฉายนะครับก็ได้บอกว่าที่ตัวเองพ่ายแพ้เนี่ยก็น่ามาจากในเรื่องของการที่ตนเองนั้นไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ และก็ร่างกายเนี่ยมันไม่ปกติ จึงทำให้ร่างกายในไฟต์ที่เจอกับมาซากิโนฮิรินั้น คิดได้ทำไม่ได้จนพ่ายแพ้ให้กับมาซากิโนฮิริที่ประเทศญี่ปุ่นในศึกวัน 172 และต้องมาดูไฟต์นี้นะครับว่าตะวันฉายนั้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะการที่ได้มาชกในสนามมวยลุมพินีในประเทศไทยนั้นเนี่ยตะวันฉายได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์อยู่แล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเราไปติดตามในเรื่องสไตล์การชกของหมิงหยางเนี่ยหมิงหยางเนี่ยกันแข้งไม่เป็นเลยนะครับ เจอแข้งซ้ายของตะวันฉายไปนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารับบ่อยๆนะครับไม่ยกบังเนี่ยก็มียุบได้อย่างแน่นอน และหมิงหยางเองเจอแข้งของคู่ต่อสู้อย่างเซียซารานี่เข้าไปนะครับก็ยังยุบๆเลย และเป็นแข้งซ้ายที่หนักๆอย่างตะวันฉายเนี่ยดูแล้วนะครับถ้าว่าหมิงหยางยังคงชกสไตล์เดิมที่เจอกับเซียซารานี่นั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยุบที่จะถูกน็อกได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าหมิงหยางนะครับเตรียมตัวมาดี มีแผนหลายแผนและก็สามารถป้องกันแข้งซ้ายของตะวันฉายได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับอาวุธเด่นๆของตะวันฉายเนี่ยมันก็ได้ถูกลดทอนไปเยอะเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่คู่คี่สูสีสำหรับหมิงหยางกับตะวันฉาย ถ้าเกิดว่าหมิงหยางนั้นเนี่ยไปวางแผนนะครับไปเรียนรู้วิธีการป้องกันแข้งแล้วก็มีการยกบังบ้างเนี่ยเกมก็น่าจะสนุกแต่หมัดของหมิงหยางนะครับไว้ใจไม่ได้และถือว่าพลังกำปั้นของหมิงหยางเนี่ยสามารถกดคู่ต่อสู้หลับน็อกได้ตลอดเวลาเหมือนกัน จุดเด่นของหมิงหยางเลยนะครับนั่นก็คือลูกเข่ากับลูกหมัดและลูกหมัดเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดเกมนี้เลยนะครับและก็ต้องมาดูว่าตะวันฉายนั้นเนี่ยหลังจากที่เจอมาซาฮากิโนฮิริน็อกลงไปแล้วเนี่ยระบบคางนะครับระบบการป้องกันตัวของเจ้าตัวนั้นเนี่ยจะพัฒนาขึ้นมาหรือไม่ และคางของตะวันฉายยังคงดีเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือนะครับจะเป็นคางที่โดนหมัดไม่ได้เสียแล้ว เป็นอะไรที่น่าติดตาม ก็ประกอบมาดีนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก็ไม่ถึงขั้นเนี่ยส่งหมูมาให้ตะวันฉาย แต่เป็นลักษณะของการวัดอนาคตตะวันฉายไปเลย ผ่านหมิงหยางได้ก็ปั้นกันต่อนะครับ ไปเจอกับพวกมารัตไปเจอกับมาซากิโนฮิริหรือเจอกับซูเปอร์บอนเนี่ยมันยังเป็นไฟท์ที่ขายได้ แต่ถ้าเกิดหมิงหยางชนะนะครับ ต้องบอกว่าหมิงหยางเนี่ยจะดังมากๆเลยในประเทศจีน แม้ตอนนี้นะครับที่ONE Championship ได้มีการประกาศออกไปเนี่ยแฟนมวยชาวจีนให้ความสนใจมากๆเลยนะครับ และก็ขึ้นอยู่ในลำดับต้นๆของผลการค้นหาในสื่อออนไลน์ของจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโต่วอินโซเชียลมีเดียของจีนนะครับ แล้วก็แฟนมวยจีนเนี่ยก็ชื่นชอบในเรื่องของกีฬาการต่อสู้และ ONE Championship นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่แฟนมวยชาวจีนนั้นให้ความสนใจ มากๆ ยิ่งมีนักกีฬาจีนนะครับอยู่ในรายการวันชกในศึกวันลุมพินีทุกอาทิตย์ โดยเจอกับนักมวยจากไทยบ้างเจอกับนักมวยญี่ปุ่น โดยเฉพาะจะเจอกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นการทำการตลาดของบอสชาตรีได้ดีมาก เพราะญี่ปุ่นกับจีนนะครับเขาก็จะมีความรู้สึกในกันอยู่แล้วนะฮะยิ่งสองชาตินี้เนี่ยเจอในกติกามวยไทยบ้าง เจอกันคิกบ็อกซิ่งบ้างเนี่ยมันทำให้แฟนมวยชาวจีนแฟนมวยญี่ปุ่นนะฮะอยากที่จะดูศึกวันลุมพินี ONE Championship การที่นะครับเหมียงหยางเจอกับตะวันฉายซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยนั้นเนี่ยจึงได้รับความสนใจจากแฟนมวยชาวจีนไม่น้อย และหมินหยางก็ได้ให้สัมภาษณ์อัดคลิปมานะครับว่าไฟต์นี้เนี่ยเจ้าตัวนะครับจะน็อกตะวันฉายให้ดูและก็จะชกตะวันฉายเนี่ยให้ตกเวทีไปเลย ซึ่งหมินหยางเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักมวยนะครับที่มีฝีปากไม่ธรรมดานะครับไฟต์ที่เขาสามารถเอาชนะมาซากิโนฮิริได้ในไฟต์นั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ประกาศเลยนะครับว่าจะเจอกับซุปเปอร์บอนก่อนที่จะเจอเซียซาลานี่นะครับดับซ่าและในไฟต์นี้นะครับเจ้าตัวก็ยังคงปากเซฟเหมือนเดิมนะครับ โดยจะน็อกตะวันฉายได้ เพราะดูจากไฟต์ที่นะครับตะวันฉายโดนมาซากิโนฮิริเนี่ยทำให้หมินหยางมั่นใจมากเลยว่าเจ้าตัวนั้นจะสามารถเอาชนะน็อกตะวันฉายได้ จึงทำให้แฟนมวยจีนตรงนี้นะครับรู้สึกคึกคักและก็อยากจะดูคู่นี้กันมากเลย กลายให้ณตอนนี้คู่นี้มีความสนใจและเชื่ออย่างแน่นอนนะครับวันชกระหว่างตะวันฉายกับหมินหยางเนี่ยแฟนมวยชาวจีนนะครับต้องเข้ามาดูศึกนี้อย่างแน่นอน เพราะไม่แน่ใจนะครับว่าแฟนมวยชาวจีนเนี่ยสำหรับศึกวันระหว่างตะวันฉายกับหมินหยางเนี่ยจะต้องเสียเงินค่าดูแบบ pay-per-view หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับแต่เชื่ออย่างแน่นอนว่าคู่นี้เนี่ยแฟนมวยชาวจีนให้ความสนใจมากๆหลังจากประกาศออกมา และทางหมินหยางเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้กลัวตะวันฉายก็ต้องติดตามดูนะครับว่าหมินหยางนั้นจะมีแผนอะไรที่จะมาปราบตะวันฉาย ถ้าเกิดสามารถเอาชนะตะวันฉายในประเทศไทยได้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าดังเป็นพลุแตกแน่นอน ซึ่งในวันนั้นนะครับนอกจากตะวันฉายกับหมินหยางแล้วนั้นนะครับยังมีคิกบ็อกซิ่งที่น่าดู และก็มีโอกาสความเป็นไปได้นะครับว่า 2 คู่นี้เนี่ยใครชนะอาจจะมีโอกาสได้เจอกัน นั่นก็คือมูฮัมเหม็ดเซียซารานีจะชกกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งตอนนี้นะครับมูฮัมเหม็ดมาแรงมากๆนะครับในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยชนะนักมวยดังเนี่ยสองไฟต์ติดกันแล้วนะฮะชนะทั้งหมินหยางและก็ชนะไคโตะโอโนะนะครับซูเปอร์สตาร์ชูสบ็อกซิ่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับหลังจากแพ้เซียซาลานี่นะครับต้องบอกว่าฟอร์มไคโตะโอโนะเนี่ย drop ลงไปเลยนะครับเมื่อไปแพ้เอริเก้เคลยอดนักมวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งชาวเยอรมันนะครับที่เจอมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นบัวขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมารัตกิกกอเลียน หรือแม้แต่เซงกิอาราซอฟและยังเป็นอีกหนึ่งนักมวยนะครับที่สามารถเอาชนะเซงกิอาราซอฟได้ในรายการ ONE Championship สำหรับเอริเก้เคล โดยเซียซารานี่นะครับจะเจอกับนักมวยรัสเซียอันตรายที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับในกติกามวยไทยสำหรับมามูกาอูซูบายัน นักมวยหมัดหนักจากประเทศรัสเซียที่นะครับชกในกติกามวยไทยในศึกวันลุมพินี 2 ไฟต์เนี่ยสามารถเอาชนะนักมวยไทยของเราได้ 2 ไฟต์และนักมวยไทยที่มามูกาอูซูบายันสามารถเอาชนะได้นั้นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นระดับดาวรุ่ง และอีกหนึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นนักมวยที่ได้สัญญาวัน นั่นก็คือชาโดสิงห์มาวิน และขุนศึกนะครับโดยเฉพาะในรายของขุนศึกนั้นเนี่ยเจออูซูบายันนะครับน็อกเลยในขณะที่ชาโดนะครับก็ต้องเจอหมัดของอูซูบายันเนี่ยร่วงไปให้กรรมการนับถึง 2 ครั้งนะครับถึงแม้ว่าชาโดพยายามที่จะย่ำใหญ่นะครับแต่ด้วยการถูกนับ 2 ครั้งเนี่ยไม่สามารถไล่ตามอูซูบายันได้ส่งผลให้ชาโดนั้นแพ้ให้อูซูบายันในไฟต์เปิดตัวในศึกวันลุมพินี และเป็นการแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวของชาโดในขณะที่อูซูบายันนะครับปราบดาวรุ่งของไทยมา 2 คน หลังจากนั้นเนี่ยหายไปเป็นปีเลยนะครับแฟนมวยเรียกร้องและก็อยากจะเห็นเจ้าตัวนั้นมาชกในกติกามวยไทยอีกแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับอูซูบายันถึงไม่มีไฟต์สักทีหนึ่งอาจจะเพราะหาคู่ชกยากนะครับหรืออะไรยังไงเนี่ยแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยต่างชาตินะครับนักมวยรัสเซียที่น่าจับตามองมากๆ แต่ในไฟต์นี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยกลับมาชกในศึกวันลุมพินีอีกครั้ง โดยจะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะกลับมาชกในรายการ วันลุมพินีเนี่ยเจ้าตัวไปชกในรายการ RCC Fair Fight ซึ่งเป็นรายการดังของรัสเซียนะครับเจ้าตัวก็เพิ่งคว้าชัยชนะมาได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าคู่นี้เนี่ยระหว่างเซียซารานี่กับอูซูบายันเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะแต่ก็ถือว่าถูกคู่นะครับจะมาดูว่าอูซูบายันนั้นจะสามารถพิชิตนะครับ เซียซารานี่ได้ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยฟอร์มมาดีจัดและคู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยมีโอกาสนะครับความเป็นไปได้สูงว่าระหว่างเซียซารานี่กับมาสุกะอูซูบายันนั้นเนี่ยมีโอกาสจะเจอกับมารัตซึ่งแฟนมวยเนี่ยขอร้องเลยนะครับร้องขอเลยเนี่ยอยากให้ทางวันแชมเปี้ยนชิพจัดมารัตไม่ใช่ว่าทางวันแชมเปี้ยนชิพไม่จัดนะครับทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็พยายามที่จะจัดให้มารัตมีการเคลื่อนไหวไป เพราะหลังจากที่เจ้าตัวนะครับถูกประกบให้เจอกับไคโตะโอโนะเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมารัตไม่สามารถทำน้ำหนักได้และไคโตะโอโนะเนี่ยก็ไม่ยอมชกด้วยนะครับซึ่งรายการวันเนี่ยพยายามมอบรายการให้แล้วนะครับซึ่งแฟนมวยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ฟังข่าวอาจจะไม่ติดตามหรือว่าพูดตามกันมานะครับเหมือนว่าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยพยายามที่จะดองมารัตแต่วันเนี่ยมอบโอกาสให้แล้วแต่เมื่อนะครับมารัตไม่สามารถทำน้ำหนักได้เนี่ยมันก็ต้องหาคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม และเชื่ออย่างแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ไม่สามารถจัดมารัตได้บ่อยๆเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของค่าตัวเพราะด้วยศักดิ์ศรีแชมป์กอรี่นะครับและก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ย ค่าตัวแต่ละไฟต์ในศึก ONE Championship หรือว่า ONE ลุมพินีเนี่ยน่าจะมีหลักประมาณ 2 ล้านนะฮะสำหรับมารัตนะครับคาดการไว้เนี่ยดังนั้นเนี่ยการจะจัดบ่อยๆเนี่ยมันก็ต้องคิดหน่อย แล้วถ้าเกิดจัดนะครับก็ต้องจัดคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมไม่ใช่ว่ามาให้มารัตนั้นเชือดแบบง่ายๆนะครับต้องจัดคู่ต่อสู้ที่แบบว่ามองแล้วเนี่ยเจอกับมารัตสนุกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคู่ของตะวันฉายกับหมิงหยางและคู่ของเซียซารานีกับอูซูบายันนั้นนะครับสองคู่นี้เนี่ยใครชนะก็มีโอกาสที่จะไปเจอกับมารัตก็ต้องมาดูนะครับว่าใครจะมีโอกาสไปเจอกับมารัตและไฟท์ในการเจอกับมารัตเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟท์นะครับหาผู้ชนะไปเจอกับแชมป์คนใหม่หรือว่าแชมป์คนเก่าอย่างซุปเปอร์บอนหรือมาซากิโนฮิริต่อไป และเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าสองคู่นี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่จัดให้ไปเจอกับมารัตเลยเนี่ยอาจจะให้ 2 คู่นี้ผู้ชนะระหว่างตะวันฉายกับหมินหยางนะครับแล้วก็ เซียซารานี่กับอูซูบายันเนี่ยใครชนะเนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้ง เพื่อหาผู้ชนะไปเจอกับมารัตแล้วคิดดูนะครับมารัตก็น่าจะรอนานอีกเนี่ย น่าจะเป็นนะครับว่าดูแล้วเนี่ยความเหมาะสมว่าใครเนี่ยสองคู่นี้เนี่ย ใครชนะสวยๆเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเจอมารัตและก็มีโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกต่อไป ถ้าเกิดว่าสามารถผ่านมารัตได้แต่ไม่ว่านะครับ4คนนี้เนี่ยใครไปเจอมารัตเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่างานหนักมากๆเลยนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยประสบการณ์และก็ลูกหนักอะไรต่างๆนั้นเนี่ย4คนนี้เนี่ยยังเป็นรองมารัตมากๆเลย และถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับไฟท์ที่ผมอยากเห็นที่สุดเลย นั่นก็คือตะวันฉายเจอกับมารัตเพราะเป็นไฟท์ที่แฟนมวยเนี่ยเรียกร้องมานานมากๆนะครับตั้งแต่มีรายการ ONE มาเลยตั้งแต่มีรายการคิกบ็อกซิ่งและตั้งแต่ตะวันฉายเนี่ยเริ่มมาชกคิกบ็อกซิ่งก็มีแฟนมวยเรียกร้องอยากจะเห็นตะวันฉายเจอมารัตและตะวันฉายเจอมารัตนะครับก็จะได้วัดเลเวลจะได้วัดไปเลยนะครับว่าฝันของตะวันฉายในการที่จะเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนั้นมีโอกาสเป็นจริงได้แค่ไหนเพราะถ้าเกิดสามารถผ่านมารัตได้นะครับ ไม่ต้องกลัวใครเลยฮะใครก็สามารถที่จะชนะได้นะครับเจอซิงคิอาราซอฟก็ได้เลยมารัตคือด่านทดสอบที่สำคัญที่สุดนะครับดีไม่ดีหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดว่ามาซากิโนฮิริเป็นแชมป์จริงเนี่ยมารัตไปเจอมาซากิโนฮิริเนี่ย มารัตอาจจะมีโอกาสได้เป็นแชมป์ก็ได้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นความฝันและก็น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่มารัตกิกกอเลียนเนี่ยอยากทำให้ได้ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะแขวนนวมเป็นอะไรที่น่าติดตามสำหรับคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทณตอนนี้ และอยากจะให้นะครับทีมงานบอสชาตรีนะครับ ONE Championship เนี่ยจัดมารัตเคลื่อนไหวอีกสักไฟต์หนึ่งเพราะแฟนมวยเรียกร้องเหลือเกินนะครับให้เจอกับใครก็ได้อาจจะไปจัดในศึก ONE 173 เพราะชื่อของมารัตในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักดีแถมยังไปโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด ด้วยการเอาชนะน็อกสิทธิชัยนะครับในศึก ONE 165 ที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันมารัตนะครับมีโอกาสที่จะไปชกในศึก ONE 173 นะครับแต่ก็ต้องดูนะครับว่ามารัตนั้นจะเจอกับใครจะเป็น ไคโตะหรือว่าจะเป็นอันโปนะครับ ซึ่งก็เจอใครเนี่ยก็น่าดูหมดนะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ว่าอยากจะให้มารัตเจอกับใครมากที่สุด และถ้าเกิดว่าเป็นตะวันฉายเจอกับมารัตโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไง ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ และก็มีในทีมงานของหมิงหยางเนี่ยก็ได้โพสต์ในลักษณะประมาณว่า ถ้าเกิดว่าชกกับตะวันฉายในไฟต์นี้เนี่ยจำเป็นต้องน็อกตะวันฉาย เพราะตะวันฉายเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่เป็นลูกรักของทาง ONE Championship ซึ่งทางทีมงานของหมิงหยางนะครับ เป็นคนโพสต์เป็นคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ ไฟต์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชนะแบบขาดเลยเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งกรรมการเนี่ย หมิงหยางจำเป็นที่จะต้องน็อกตะวันฉายให้ได้ เชื่ออย่างแน่นอนว่าระฆังยกหนึ่งดังมาเนี่ยหมิงหยางอัดตะวันฉายใส่ตะวันฉายด้วยหมัดเต็มที่อย่างแน่นอน เดือดแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ และคู่นี้แฟนมวยมองว่าใครชนะก็คอมเมนต์กันเข้ามา ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก สดใหม่ทุกวันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครสไตล์ aek studio แชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ